สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์แห่งความสุข Happiness Center ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนปรู อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อเข้ามาถึงพี่รัฐกับพี่ดลได้ต้อนรับด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก อร่อยมากเลยครับ ปรุงสุดฝีมือโดยคุณแม่ของพี่รัฐ อร่อยถึงขนาดที่สกายเอ่ยปากชม ซึ่งปกติสกายไม่เคยเอ่ยชมใครเลยครับ
ชอบไหม มาแข่งกันมาแล้วแข่งกันมาให้หมดก่อนชนะ โอ้ยน้องไก่ชนะแน่ๆเลยเนี่ย ลูกไก่ชนะแน่ๆเลย
มีแอบมองจานหมาม่าด้วยจะหมดหรือยัง
<laughs> มาแข่งกันหนึ่งสองสาม
ทานอิ่มแล้วก็ตามพี่รัฐไปเดินชมในตัวบ้าน ซึ่งได้จัดเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัว
อันนี้นะคะอันนี้ก็ อันนี้จะเป็นชุดสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือเจ้าตัวนี้เกิด ก็เลยได้รับแรงบันดาลใจจากตรงนี้ค่ะ แล้วเรา นี้นะคะเป็นงานปักผ้าลูกงานปักผ้านะ
อ่า อันนี้คือปักมือใช่ไหมพี่
อัน ใช่ค่ะอันนี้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 ตอนหนูอยู่ในท้องก็แบบนี้เลยนะ
ที่ผ่านเราไปเรียน นี่อยู่ข้างใน
แบบนี้
นี่
ท้องเห็นไหมนะเห็นไหมเห็นเด็กไหม
เลย หรืออะไรเงี้ยมันก็จะบางแต่ว่าเวลามันทับถมไปเรื่อยๆมันก็จะแข็งแรงขึ้นเหมือนความรักอะค่ะมันก็จะมีคอนเซ็ปต์ ในงานของของแต่ละชิ้น
อ่าชิ้นชิ้นหนึ่งใช้ประมาณกี่วันเสร็จค่ะ
ค่ะ สองสามเดือนค่ะ
สูงไม่ไม่ไม่ได้วันสองสามเดือน
เป็นตัว ทศกัณฐ์ของอินโดนีเซีย
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นนาง
ให้เขา
สีดาของอินโดนีเซียรูปรูปทรงลักษณะมันก็จะต่างกับของไทยมันจะมีความเป็นอินโดอยู่ค่ะอันนี้ผ้าผ้าก็มาจากอินโดนีเซีย ค่ะ
นี่ มีนายแบบด้วย
นะคะเนาะเป็นผ้าห่มตั้งแต่สมัยยังเด็กๆนะคะก็น่าจะสามสิบกว่าปีแล้ว เฉพาะตัว material ตัววัตถุดิบเนี่ยค่ะมันมันก็จะมีความหมายของของความ
ดูจะดูก็ได้นะ ไม่ถึงซีโอค่ะ
นี่เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้น
เลยครับ
ถ้าถ้าเป็นงานเด็กๆก็จะเป็นงานที่คุณ
ตอนนี้ก็เลี้ยงเด็กๆครับ
ครับ
งานการก็ไม่ได้ทำหรอกก็เป็นพ่อบ้านครับ ให้
หนู
อันนี้
หลังจากได้
เดี๋ยว
งาน
รับชมแกลเลอรี่ภายในตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาไปก่อน
ก็ได้ตามพี่รัฐมาบริเวณหลังบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับกิจกรรมต่อไป
ก็เป็น เป็นป้าย
จะมีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายของศูนย์
ใช่ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ศูนย์ความสุข
ใช่
Happiness Center นะครับ
ใช่ค่ะ
ศิลปะปรัชญาความรักครอบครัววิถีธรรมชาติ
คนเล็กชื่ออะไรนะครับ
คอลเลกชื่อสกายครับ
ฟ้าใสฟ้าใส ใช่ค่ะก็ใส่
สกายขี่จักรยานไหมลูก นี่
ต้มสีจากใบสัก เสื้อที่พี่ใส่นี่ใช่สีใบสักไหม
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้มาจากเอ
ออกสีน้ำตาล
นะคะไปหา
่อ กาบมะพร้าวค่ะ
จ้ะขอบคุณนะ
กับมะพร้าว ใบสักจะออกสีออก
นี่
อันนี้เป็น
ม่วง
โอ้ย
อ่าเป็นกับมะพร้าว
เดี๋ยวพี่เขาระบายสีไปดูนะ
มะพร้าวอ่อน
อ่อนครับมะพร้าวอ่อนสีเขียว
ๆครับพี่
ก็จะได้สีส้ม
ๆก็จะได้สีแบบนี้ครับ
ครับ ของพี่โดนนี่จะเป็นกาบมะพร้าวอ่อนนะครับ
ครับผม จะเป็นเปลือกมะพร้าวสีเขียว
ถ้ากาบมะพร้าวกาบมะพร้าวแก่ก็จะใช้ใช้ได้เหมือนกัน
ก็จะได้อีกสี ครับผม
นี่ก็มีสองอัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกนี่ไง เดี๋ยวลูกนั่งมา
ใบสักนะครับ
นี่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 
จะเป็นใบสัก
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าทาทามือลูก
ก็คือเราจะเน้นย้อมจาก ธรรมชาติโดยตรงเลยครับ คือจะไม่มีสารเคมีคือต้มกับ
ครับพี่
ป้ามาทำ
น้ำ แล้วก็อาจก็จะเต็มที่ก็จะเป็นพวกอ่า อะไรมีปูนปูนครับ ปูนกินหมาก
น้ำน้ำปูนใส
กินหมากเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆก่อนว่าลูกมามัดย้อมกันก่อนลูก
ครับผม
เออมามัดย้อมก่อนมานี่มามัดย้อมก่อน
อ่าเดี๋ยวแจกเสื้อคนละ
มาย้อมสีเสื้อเล่นกันดีกว่า
อ่ามัดย้อม
ค่ะไปแจกเสื้อไปย้อมสีเสื้อกัน
เดี๋ยวย้อมสีเสื้อนะคะ
นี่มานู่นไป
ระวัง
มาตรงไหนก็ได้
นู่นก่อน
อ่า ระวังอย่างเดียวเลอะเสื้อผ้าครับ
โอเคไม่เป็นไรไปไปเราเราไปย้อมก่อนเราไปย้อมเสื้อก่อนเรามาระบายสี
อ้าว
แล้วครับ
โน่โน่นใช่ปะ ไปเดี๋ยวให้คุณป้าหาทำนะ
อืม
มาพี่ชม เดี๋ยว อย่างนี้นะคะลูก ตรงที่เรามัดมันจะเป็นลาย
อ่า มัดตรงไหนตรงที่มัดจะเป็นลายนะครับ
ลายตัวลาย
อ่าป้าช่วยมัดนะ
อึ๊บ
มัด อ่า มัดให้มันเป็นเส้นห่างๆก็ได้ เพราะว่ามันจะได้
แต่ว่าตอนตอนที่มัดจะต้องแน่นนะคะ
ป๊าป๊า
ต้องแน่นเลยค่ะ
อืม
ป๊าป๊า
ครับ อ๋อ เป็นใยผ้า
ใช่ค่ะ
ย้อม โอเค เจ๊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 มัดเองได้ไหม ลองดูอ่ะ เจ๊ลองมัดดูเนี่ยมัด มัดแบบเนี้ย มัด
ลองดูลูก
อ่า
ลองดูค่ะ
อ่าปาปัดเจ๊ก่อน หนึ่ง
นี่คุณต้องมันแน่นๆนะลูก ถ้าถ้ามันไม่แน่นมันจะไม่เกิดลายนะคะ แน่นๆนะลูก
ต้องมัดให้แน่น
อยากอยากให้เกิด
นะพี่
ทามือด้วยเหรอลูก
เอ้ย ไม่ใช่แล้ว
ให้ทาเสื้อ เป็นเสื้อดิ
มีเสื้อผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
เสื้อผู้ใหญ่มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
อ่า
เล่นไหมคะ
เอาไหม
โดนหยิบเสื้อผู้ใหญ่ให้หน่อย
ไซส์ผมก็ได้ครับสักตัวหนึ่ง
หยิบเสื้อผู้ใหญ่นู่นอยู่ตรง นู่นไงนู่นนู่น เดินมาหาเจ้าบ้านคนนี้ก่อน
นิ่งมากเลย เขาก็ใช่ไง ตั้งใช้สมาธิอยู่
แต่เดี๋ยวอันอันนี้เดี๋ยวเราสาธิตทำนี้
อ่า
อันนี้จะต้ม อ่ากาบมะพร้าว
อันนี้ L
ได้ครับพี่ L เป็น L ดีกว่าครับ
นะครับ
ครับผมครับ นี่ เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมครับตะกี้พี่ขึ้นก่อนครับ
ครับผม
ฟังนี้กัน
แต่ว่าเดี๋ยวพี่พี่เขามาให้ดูแล้วกันนะคะ
เอาไปต้ม มัดเข้าไปมัดเข้าไปมัดเข้าไปอืม น้าคุณน้าหมุนด้วยป้าไม่ได้หมุนเลยตะกี้ป้าไม่ได้หมุนผ้าป้าจับขยุ่มขยุ่มแล้วก็มัดเลยนะ ไม่ได้หมุนลายมันถ้าหมุนแล้วลายมันจะแตกสวยกว่า มัดไป
เอาฝา เอาไปโซนไหนอ่ะ ทางนู้นได้ไหม
หืม ไม่เป็นไรจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไปเดี๋ยว เออเอาไปมุมนู้น
ถ้าเติมฟืน
ใช่มันชุ่มไม่ทั่ว มันชุ่มไม่ทั่ว
เจ๊ลองมัดมั้งไหม ลองมั่งไหมคะ ลองมั่งในเสื้อเจ๊ตัวนี้เสื้อเจ๊นี่เหลือตรงนี้ จุ่มจุ่มจุ่มตรงไหนนี่แขนตรงนี้ก็ว่าง ป้าดึงขึ้นมาให้แล้วแต่เจ๊มัดเองนะคะ นี่นี่ป้าหมุนให้ก่อน ป้าเริ่มก่อนเริ่มก่อนเลยเดี๋ยวให้เจ๊มัดต่อนะคะ
ได้ เอาเอาใส่นั้นได้เลยค่ะ
ป้ามัดเพิ่มให้
เพ้นเหรออันนี้คือนี่เพ้น
จึ๊บ
โอ้แล้วโดน
เหรอ ไม่เป็นไรน้องทำลายให้เดี๋ยวเราก็เพ้นเพ้นเป็นรูปเอานะถ้าหนู
อืม เอาค่ะมัด
เย้ครึ่งชั่วโมงมาดูนะคะ ได้
สามวันเห็นไหม บอกแล้ว
<laughs>
นะคะคุณเปลี่ยนเสื้อยังไงลูก
พี่คุณเอาเสื้อใส่ไปยังครับ ไปแล้ว ไหน มานี่มาเล่นตรงนี้มาเดี๋ยวเราจะนั่งทำงานไม่ได้นะ
ป๊าป๊าป๊าดู
นี่ค่ะเสร็จแล้ว
อ่าฮะ อันนี้คือตัวตะกี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอ่าต้มต้มเกาะมาก่อนสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ทำมาก่อนแล้ว อ๋อ
อันอันนี้จะได้ลายต่างจากตัวตัวแรก อันนี้มันอยู่ที่วิธีการมัดด้วยค่ะการมัดแบบ
เจ๊เจ๊กำลังต้มใบสัก
มาหาพี่อันนี้
อยาก
น้ำน้ำน้ำ
หลังได้หน้าได้นะ แล้วแต่เรา
ไปค นี่ทำเป็นแอดแอดสิทำเป็นแอดแอดอ่ะทำเป็นแอดแอดอ่ะ
มันกัน
กากบาทแอดแอดอย่างนี้
คุณก็
นี่นี่ไปทำสิ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นลายสวยดีเนี่ย
สี นี่อยู่ใส่สีน้องกายได้ไหมนั่นไงน้องกายก็เก่งแล้วน่ะ ของน้องกายก็ได้แล้วเก่งแล้วลูก เออเอาน้ำใส่สีนะ หนูจะระบายได้ง่ายๆอย่างนี้
สวย
สีสี น้องกายคนสีก่อนคนสีวางวาง
เดี๋ยวจะเละนะ
เรียกคนสีแบบคนสีมาก่อนนะ
เอามามาจะเล่นอันนี้ใช่ไหมอยากเล่นอันนี้ใช่ไหมเอามา
เอ๊คนสีระบายนี้ก่อน
อันนี้เอาไหม
นี่ดูมานะ
ถามพี่
หนูต้องหนูต้องละลายสีก่อน
เอาแล้วน้ำนี้ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
หนูต้องละลายสีก่อนลูก
นะ
เออหนูต้อง
สวยไม่อยู่
เทลงไปแล้ว
หนูต้องละลายสีก่อนนะถึงจะระบายได้ หล่นอีกแล้วหล่นอีกแล้วหล่นอีกแล้ว
ไม่เนี่ยเหรอ
ไม่ต้องเอานี่ ไม่ต้องเอานี่
ใช่ใช่
มี เอ็กโอ ใช่ไหมโอ้
สกายวาดรูปอะไรครับเนี่ย
ดูมาทำ นี่มาทำ
มี เอ็กโอ ไหม
ดู นี่การระบาย
ไม่
นี่เอ็ก
นี่
โอ ไหมครับ
นี่ก็
ไม่
ไม่มีหรอนี่ต้นไม้ไหมสีเขียวนี่ต้นไม้ไหม
พอเขี่ยแล้วก็เอาใหม่ก็เอาใหม่ลูกนี่
ไม่สกายสกายทำไม่เป็น
น้องกายวาดไม่เป็นกายทำไม่เป็น แล้วนี่อะไรนะ แอดออดแอดออดใช่ไหมเนี่ยแอดออด
ไม่เอสเอ
แอดแอดโอ้ยปักจำผิดว่าแอดออดแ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 อด
ไม่แอดป๊าป้า มันคือแอดแอดป๊าป้า
แอดแอดก็คือคุณตกรอบ แอดแอด เสร็จแล้วเอาไปต้มต่อนะครับ
มันรูปดาวให้ดาวข้างใส่ ที่สามเหลี่ยม
ถ้าไม่มีเวลาเราก็ครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเรารอได้ก็ประมาณชั่วโมงสีก็จะเข้มขึ้น
ครับ
เป็นลายเสื้อเราไม่ต้องไม่ต้องระบายสี
ใส่เลย
มาม้าไหว้กลับด้าน
อะไรครับ สีอะไรอ่ะ
เป็นดาวมันเป็นดาวให้
ว้าว
ยิ่งต้มนานก็จะยิ่งเข้มใช่ไหมครับ
ใช่
ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ว่า ถ้านานกว่านั้นเนี่ยก็จะ
เป็นชั่วโมงก็ก็จะเข้มขึ้น
ครับ
มันมีที่ไหน
ได้อันไหนของใครจำได้
ได้ได้
ได้นะ อันนี้ของคุณ
อันนี้ของพี่คุณเละๆเลย พี่คุณก็จะมา
จำจากไซส์เสื้อไม่ได้ครับไซส์เท่าๆกันเยอะ จากนี้ไปคอยครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับต้มเสร็จขนาดต้มก็ต้องกวนๆตลอดไหมครับให้
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอกค่ะแค่แค่กดให้เขาลงลงข้างล่างเขาจะลอยขึ้นมา
ครับ
ว่าเอานี้ก่อน
อืม แต่ว่าถ้าเรามีเครื่องทุ่นแรงใช้ไม้เหมือนกับต้มปลาทูอะไรเนี่ยเป็นตะแกรงไม้ไผ่กดลงไปก็ก็ไม่ต้องมายืนกดก็ได้
ไปอีกมา หลายสีแล้วลุยเลยลุยเลยหรือว่า
ระหว่างคอยสามารถเยี่ยมชมแกลเลอรี่บริเวณหลังบ้านซึ่งได้จัด
ตามป้ายนะครับ
นั่งลงก่อนเมื่อยแล้วนั่งลงก่อน
เป็นห้องย่อยๆ จัดแสดงผลงานศิลปะซึ่งคุณ
กินแค่
ไม่ตรงนั้น
รัฐได้เก็บสะสมไว้ในช่วงระยะเวลาหลายปี
ล้อเล่น
มีรอบ มีรอบพื้นที่
วันนี้แข็งแรงค่ะพี่แข็งแรงไม่เป็นไรค่ะ <laughs> สบายสบาย
เป็นประวัติของพี่ฤทัยรัตน์คำศรีจันทร์นะครับ
จะเต็มมันก็ มันได้อะไรได้ความคมได้ความคมแบบนี้นะครับ
เป็นชาวสุพรรณบุรีนะครับ จบจากวิทยาลัยศิลปะไทยด้วยเกียรตินิยม
เข้าใจไหม
ถ้า
อันดับหนึ่ง
เราเพราะว่าถ้าเราตัดผมแข็ง
ของคณะ จิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์
มันจะ ปลายพู่กันยาก
ม. ศิลปากร
ผม
โอ้ยเขามีเสียง
จะ
ครับ
แปลกๆนะครับเพราะว่าน้ายังไม่ยังไม่ น้ายังไม่ได้ทำ ไอ้พวกนั้นนะครับ แต่ก็จะมีกาว กาวครับ แต่ถ้าแข็งก็แข็งเอาเรื่องเลยครับแต่ว่า
แล้วนี่พี่ นะครับสั่งมาหรือยังไงครับหรือต้อง
ใช่ครับสั่งสั่งมาจากพวกลูกศิษย์ของ
ครับ
อาจารย์เขาครับ
แล้วเวลา
ทำที่นี่
เสาร์อาทิตย์กลับมาเนี่ยกว่าจะได้อยู่ในสภาพนี้ครับใช้เวลาทำอยู่กี่เดือนพี่หรือเป็นปี
อันนี้อันนี้ยกมาครับจริงๆอะทำอยู่ที่บ้านนครปฐมคืออันเนี้ย ตอนนั้นที่เปิดงาน ก่อนหน้าทำงานกัน อย่างพวกชุดปูนนี่น่าจะอยู่ราวๆ สามเดือนครับสามสี่เดือนครับผม
ทำที่นครปฐมแล้วก็ยกมานี่นะครับ
ใช่แล้วก็ยกมาเซตที่นี่ครับ
ครับ
เพราะว่าที่เนี่ยจะไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่จริงๆก็คือเข้ามาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับผม
แต่ว่าจริงๆอ่ะอ่า งานที่แสดงอะครับส่วนมากเขาจะแสดงในพิพิธภัณฑ์เออหรือแกลเลอรี่ครับ แต่ว่าครั้งเนี้ย จริงๆตัวเขาแสดงงานมาหลายครั้งนะครับแต่ครั้งเนี้ยอยากจะกลับมา
มาแสดงที่บ้าน
ใช่ทำที่บ้านก็เลย
ทำชุด
เอาที่บ้านตัวเองนี่แหละเป็นแกลเลอรี่ซะเลยก็เลยสร้างเพิ่มต่อมาเป็นห้องเล็กนั่นนะครับ
ตรงที่เขาไม่สวยก็คือเลยบอกว่าจะสอนมาอยู่ ถ้ามีอะไรสอน
ครับ
ก็เอาไว้แสดงงานแล้วก็เอาไว้พักอาศัยอยู่แบบมาเล่น
น้องตั้งเยอะตั้งแยะมีข้างในอีกลูก เป็นเต็มเสร็จ
แล้วนอกจากที่นี่พี่ที่นครปฐมยังมีแกลเลอรี่อะไรอยู่ด้วยไหมฮะ
อ๋อที่นครปฐมเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยเลยครับ
อ่าย้อมเย็นผ้าเช็ดหน้า
อยู่อาศัย
ก็จะ มีที่อยู่ไม่ถึงไร่ครับก็จะมีนกบ้านนอกดาวเล็กๆคือ
เออมีแล้วเย็นผ้าเช็ดหน้าอีกไม่ได้กลับบ้านสักทีแล้วเราทีนี้กลับบ้านอยู่
ครับ
จริงๆอ่ะพวกผมมาพื้นเพก็คนกรุงเทพเหมือนกันครับก็อยู่อยู่อ่าพระบรมครับผมอยู่แถวพระบรมแล้วก็พอดี
ครับ ครับ
ศิลปากรอ่ะ
มาช่วยมาช่วย
เขาย้ายมาสอนนครปฐมซะเยอะครับ
โอ้ ยเวลา
ก็เลยมูฟกันมาซื้อที่นครปฐม เพื่อจะให้สะดวกกับการ
อีกแล้ว
สอนของของแฟนใช่
อ่าการเดินทางการใช้งานครับ
เด็กก็เลยย้ายเด็กๆมาเรียนที่นี่เลยครับ
เด็กๆก็เรียนอยู่ที่นครปฐมหมดเลยครับ
เพราะตอนแรกเขาก็เรียนกันอยู่ในกรุงเทพอะครับอย่างตัวเล็กอะมาสตาร์ทที่นี่เพราะว่ามาอยู่มาอยู่นครปฐมได้สามสี่ปีแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
แต่ก่อนหน้าที่จะมาเปิดงานที่นี่พี่ก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์กับให้ให้กับทางชุมชนทราบด้วยใช่ไหมครับเห็น
ใช่ครับ
ผมก็เข้าไปดูในเพจว่ามีน้องๆกับทางโรงเรียนอะไรที่ที่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมาร่วมกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะก่อนหน้านี้
ใช่ ก็
ที่ที่โรงเรียนพออยู่อสองแล้วเขาไม่
ประชาสัมพันธ์เนี่ยผมก็จะมีเพจ
อ๋อ
ให้นอน
ของของท่องเที่ยวของ
ดีจังเลยหัวให้นอนจนถึงอสามเลย
สุพรรณเนี่ยแหละครับ
อยากให้นอน
จะเป็นของศรีประจันต์ด้วยซ้ำผมก็เอาแค่ในนี้ก่อน
แล้วก็เด็ก ที่คือแบบ จนถึงอสามเลยค่ะ
ครับ
ยังไม่ได้กว้างขนาดว่าในในตัวเมืองอะไรเงี้ยครับเผื่อ
นี่
ข้างๆเนี้ยเขาพาเด็กๆเราอยากได้
กวาดตรงนี้เลย
เริ่มต้นที่เด็กๆแถวนี้ก่อนครับ
ครับพี่
คือให้เขาแบบเข้ามาซึมซับว่าเออเนี่ยบ้านเราเนี่ย มันไม่ใช่เกษตรกรอย่างเดียวนะเออเขาก็จะ
เท่อะไร
เนี่ยเราสามารถที่จะเอาพื้นที่มาทำอย่างนี้ได้ให้น่าอยู่หรือว่า
กดกวาดมาเลย
อยู่ได้กับชาวบ้านอะไรเงี้ยฝากคุณไปเรียนที่ไหนไปอยู่ที่ไหนไกลๆ
อันนี้น้องเปิดเทอมไหน
คุณแบบ
เมเออ
อ่าอนาคตคุณอาจจะมองกลับมาตรงนี้
เมษาค่ะพี่ยี่สิบสองเมษา
อ่ากลับมาบ้านเราบ้านเราก็มีอะไรดีๆเยอะที่เอามาต่อยอดในมุมมองของตัวเองซึ่งมันก็
ใช่บ้านเราก็มีอะไรดี
เปิด
เกิดความหลากหลายของแต่ละคนที่แต่ละคนออกไปเก็บเกี่ยว
ด้วยประมาณหนึ่ง เด็กเพื่อนนะที่
ใช่ครับ
ประสบการณ์มา
ให้เขารู้ความสำคัญแล้วก็รู้พื้นเพว่าเอ้ยเรามาจากพื้นเพไหน
เพราะว่าเพื่อนอ่ะ จะมาจากปี ค่ะแบบ คนที่แบบไม่ทันพฤษภาปีที่แล้วก็จะมาเรียนกับปีของเราอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาแบบไหนซึ่งผมกับ อ่า อาจารย์ต้อยเนี่ยก็คือเป็นคนพื้นเพและย่านนี้ผมเป็นคนเมืองกาญ
ลูกเราจะเป็น ก็สมอง
ครับ
เขาเป็นคนที่นี่
ของได้อ่ะ เออ อืม ตัวใหญ่หมดเลยสีไม่สวยสีฟ้าใส
สวยมากเลยครับสกาย
อ่ะหนึ่งสอง
แค่ยิ้มหวาน
สามอืม
นี่ไงนี่ไง
เอา
มีฝั่งนี้ก็ไปทำไม้ล้อมหมดแล้ว นาก็จะเหลือไม่เยอะ
นั่งตรงนี้ได้เลยแบบนี้นั่งดูน้ำได้เลยนะคะ อ่า อ่านั่งกับเพื่อนได้เลยดีกว่า
ลองบินตกน้ำนะ
ดูโอเคเห็นไหมเออน้องกายขยับไป
น้ำใต้ครับ
อ่ะเห็นกายด้วยอ่ะเห็นกายด้วยไหม
มีน้ำใต้ดิน แล้วก็น้ำ
เห็นไหมเฮ้ย
ฝนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแม่น้ำ
เจ๊หันหน้ามาเจ๊หันหน้ามาอ่ะเดี๋ยวยืนต่อมา
ด้านข้างถนนเนี่ยข้างหลังจะเป็นแม่น้ำครับ
แม่น้ำใหญ่เลยครับตะกี้ผมมาก็เห็นถ้าตอนเข้ามาทางขวามือครับพี่
ใช่ นั่นแหละครับแม่น้
เห็นเป็นแม่น้ำใหญ่มากเลย
ดูว่ามีลูกกับน้องแล้วน้องกาย
ำเชื่อมมาด้านหลัง
แหมได้เวลาแกะแล้ว
น่าจะสามอันด้วยนะคะเดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้น่าจะของสกาย
มีมีที่ตรงใจ
ไซส์เดียวกันไหมครับของฟ้าใสกับสกาย
คนละคนละไซส์กันค่ะ
คนละไซส์ไม่เป็นไรก็ก็แกะดูไซส์เสื้อก็ได้ครับไม่เป็นไร แกะแล้วดูซิว่าจะเป็นยังไงของสกายฟ้าใส
ถ้าถ้าอันไหนใหญ่กว่าก็น่าจะเป็นของ ฟ้าใส เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสีขาว
ลอง
ไม่โดนไม่โดนไม่ เป็นผู้หญิง
กินโชว์เพื่อนไม่มีมาแบ่งให้เพื่อนบ้างเหรอ
ดีไหม
ไม่มีมาแบ่งให้เพื่อนให้พี่บ้างเหรอ
เราเขาได้ชื่อแล้วเขาได้ชื่อแล้ว
พอไปลองเก็บเครื่องมัน
ไซส์ใหญ่ โอ้ยเดี๋ยวนะ ขึ้น โอ้แบบเป็นเป็นตาแล้ว
กายไม่กลัว กายกลัวไหมครับ
กลัว
กายกายรู้ไหมตัวอะไร
อุ้ย
รู้
อุ้ย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ย
โดนเดี๋ยวเจ็บลูก
เจ็บ
แหมอย่าเล่นโล เล่นโลแล้วเล่นโลแล้วเจ็บเจ็บนี่
เลย
สี่มุม ครับอ่า
เดี๋ยวรอแห้ง
เอ๊ะ ได้ครับ
อืม ไม่ต้อง
แปะ อุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไร
เดี๋ยวมันหล่นมาเดี๋ยวมันหล่นมา
ใช่ใช่
เอ๊ะ
ใช่ครับไซส์
โอ้
L เอาป้า
เอาอย่า
เอาไม่หล่นเดี๋ยวมันหล่นหล่นแล้ว
เอ้ยเอา เอาไป อ้า ตาสกายแมง แต่พี่ยังไม่ได้นั่นเลยพี่ต่อสิ มามามาแต่พี่ช่วยเอา
ใส่ถุงมือ
ใส่
ค่ะค่ะใส่ต้องใส่ค่ะ
แต่ไม่ต้องใส่
อืมไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่อ่า
อ่ะแล้วแต่เลยค่ะ
ใส่ดอกอัญชันกับน้ำเปล่า
นี่ให้น้อง
อ่า
ให้น้องสกายอันนึง
อ่าอันนี้ช่วยช่วยกันขยำก็ได้ลูก
สกายใส่ถุงมือครับ
ช่วยกันขยำเลยนะ
ถนัดมือไหนครับ
สกายถนัดมือซ้ายครับโอเคชี้มือซ้ายให้ดูด้วย
ถนัดมือนี้นะครับ ถนัดเหมือนพี่คุณเลยพี่คุณก็ถนัดซ้ายครับ
เขียนหนังสือก็เขียนซ้ายพี่ไม่เอาขวาสักทีเลย
ใส่ครอบเข้าไป
หนูอ่ะถนัด
เหมือนกันแล้วก็เลย
เลย
ซ้ายแต่หนูเขียนหนังสือ
ถุงมือผู้ใหญ่ <laughs>
นี่ก็ซ้ายเหมือนกันเขียนมือซ้าย
หนูหนูก็ซ้ายพี่หนูเขียนขวาหนูถนัด
อืม
ผักบุ้งก่อนไป
ซ้าย
เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาบาง
กินข้าวก็ซ้าย
เลยค่ะ
มามาให้แน่ๆเลยให้แน่ๆ
รู้น้ำซ่ามีน้ำแดงกับน้ำส้ม
แน่นๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้เราไม่ต้องใช้ความร้อนแล้วเดี๋ยวเราใส่เกลือแล้วก็
ถ้าน้ำส้มพ่อแก่แล้วมีมีรินไว้แล้วด้วย
ย้อมได้เลยค่ะ
อ๋อ ผ้าเช็ดหน้า
ใส่น้ำแข็งแล้ว
อ่าไม่ต้องใช้ความร้อนใส่เกลือแล้วก็ย้อมได้เลย
น้ำซ่าแบบ
เป็นสี
สีอัญชัน
เพราะว่าหนูเดิน
สี
ค่ะอันนี้
มันเขียว
อัญชันสี
อันนี้เขาเรียกว่าย้อมเย็นนะคะ
สีน้ำเงิน
น้องกายขย้ำกายขย้ำก่อนกายขย้ำดีๆก่อนขย้ำขย้ำแรงๆเลย
พอเราเราใส่เกลือแล้วมัน
ยำครับไม่ใช่คน
ก็จะเป็นตัว
ทำ
หยิบหยิบ
ที่
หกหมดแล้วน้ำเขียว
หยิบหยิบหยิบคนๆเออ
อ่าดูดสี
เอาน้ำซ่า มาหยิบ จะเอา
หยิบ อันนี้ใส่เกลือ ใส่เกลือเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ใส่เกลือลงไป
มาเร็ว
เอาใส่นี่ก่อนเขาเลย
อ่ะเอาอัญชันใส่มาลูกใส่มาเลยค่ะเออใส่เกลือลงไปนะคะ
ไปดูที่กัน
ทำผ้าเช็ดหน้าไปโรงเรียนนะครับเป็นน้ำดอกอัญชัน โดยผสมน้ำเปล่าไม่ได้ใช้น้ำร้อนแล้วก็ผสมเกลือ
นี่ก็อืม
อันนี้อันนี้เราไม่ได้เติมนะคะมันก็จะกลายเป็นสี
ครับ เติมมะนาวก็จะเป็นสีม่วง
แช่สักครึ่งชั่วโมง
ก่อนใส่ก็มาผสมในน้ำปูนใสก่อน
ดูป้ามัดก่อน
แล้วอย่างนี้ก็จะได้วงใหญ่ๆค่ะ
อ๋อ จะเป็นไข้เอา
น้องน้อง มัน น้ำเขียว
อืมบอกด้วย
น้ำ
ปลาขึ้นมากินไหมครับ
รอก่อนรอก่อนรอปลาก่อน ลุงบอกว่ามีปลาตัวใหญ่ ลุงบอกว่ามีปลาตัวใหญ่
เป็น เหมือนเขาจะให้ตอนเย็นๆ
เอารอดีๆนะลูกกลัวตกน้ำจังเลยหนึ่งคนนี้
ตอนนี้ไม่ไม่ชินเวลา มากินแล้ว
กลัวจังเลยมาเลยนะกลัวจังเลยนะ
ตกสะพาน
หลงไม่ช่วยนะหลงไปไม่ช่วยนะ
สกายให้ครับ ให้อีกให้อีก
มันยังไม่มาเลยอ่ะ
ได้ อ๋อ
นี่ มีลูกปลาไม่เห็น
อืม
สกายลงเลยครับ จุ๋ม
ปลาด้วย ร้อนนะร้อนนะ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เอาผ้าออกมาตากแดดกัน เป็นผ้าเช็ดหน้า สีจากธรรมชาติ ดอกอัญชัน สีก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนี้อยู่แดดจัดนะ
โอเคที่อ่างล้าง
สีอาจจะมองไม่ชัดนะครับ เป็นไงครับ สนุกมากเลยใช่ไหมครับ กับกิจกรรมวันนี้ ท่านใดสนใจติดต่อพี่รัฐทางเพจ Facebook Happiness Center เพจนี้ได้เลยนะครับ